อนุบาลรีสอร์ทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คุณครูชื่อคุณครูแวนุชมาลินสูหลงนะคะ หรือคุณครูพิดาค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการซ่อมแซมเสื้อผ้าในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ วันนี้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เราก็มีวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับการชำรุดนะคะ เพื่อให้เสื้อผ้าของเรานะคะ อยู่ในสภาพใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันเลยค่ะ ด้ายเย็บผ้าควรใช้ร่วมกับเข็มเย็บผ้านะคะ เข็มหมุดใช้สำหรับ เย็บผ้าไม่ให้เคลื่อนที่นะคะ เข็มเย็บผ้าใช้เย็บผ้าให้ติดกันค่ะ ส่วนกรรไกรใช้ตัดผ้าให้มีขนาดรูปร่างตามที่เราต้องการนะคะ เย็บพื้นฐานนะคะ การเนาก็คือ ขั้นตอนการแทงเข็มขึ้นลงบนผ้านะคะ ระยะห่างพอสมควรค่ะ การสอยนะคะก็คือการสะกิดเส้นด้ายจากผ้าชิ้นล่างนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เส้นค่ะ ใช้สำหรับเย็บชายกระโปรงนะคะ หรือกางเกงค่ะ การสุนนะคะ การสุนก็คือการเดินหน้านะคะ รอบผ้าหนึ่งรอบจากนั้นนะคะ ฝังเข็มโดยใช้เข็มสอดเข้าด้ายที่ด้นนะคะ ไว้ดึงแล้วทำแบบนี้จนปิดรูให้สนิทค่ะ การปะนะคะก็คือการนำเศษผ้านะคะมาปิดรอยที่ขาดแล้วกัดนะคะ ใช้เข็มแทงขึ้นลงนะคะทำแบบนี้จนสุดค่ะการด้นนะคะก็คือการด้นถอยหลังนะคะ ใช้เศษผ้าสองชิ้นนะคะ ประกบกันโดยใช้เข็มแทงขึ้นลงนะคะ จากด้านล่างแล้วดึงด้ายนะคะ ที่เหลือออกจนสุดนะคะ ส่วนหลักของการพับเสื้อผ้านะคะ หนึ่ง การพับเสื้อผ้าก็ควรพับอย่างเป็นระเบียบค่ะ สอง การพับเสื้อผ้านะคะ ก็ควรแยกประเภทออกจากกันนะคะ แล้วก็มาดูขั้นตอนการซักผ้านะคะ ซักผ้าก็มีอยู่สี่ขั้นตอนค่ะ หนึ่ง แยกประเภทผ้าขาวผ้าสีออกจากกันนะคะ สอง หากมีการชำรุดก็ควรซ่อมแซมทันทีนะคะ สาม นะคะ เลือกวิธีการซักผ้าให้เหมาะสมกับเสื้อผ้านะคะ สี่ เลือกอุปกรณ์ซักผ้าให้เหมาะสมกับเนื้อผ้านะคะ ขั้นตอนการซักผ้าด้วยมือนะคะ แยกประเภทผ้าขาวผ้าสีออกจากกันนะคะ นักเรียนซักด้วยน้ำสะอาดเพื่อกระจัดคราบเสียก่อนนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนน้ำเทผงซักฟอกแช่ทิ้งไว้นะคะ ขยี้แล้วใช้แปรงถูเบาๆนะคะ บริเวณคอแขนเสื้อและลำตัวค่ะ ซักด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้งนะคะ บิดใส่ตะกร้าแล้วเตรียมตากค่ะ เป็นขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะคะ ก็แยกประเภทผ้าสีผ้าขาวออกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องซักผ้านะคะ เทผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ กดปุ่มเริ่มทำงานนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำผ้านะคะ มาใส่ตะกร้าแล้วนำไปตากเหมือนเดิมค่ะก็มาดูวิธีการตากผ้าและเก็บผ้านะคะ ขั้นตอนการตากผ้าก็ไม่ยากเลยค่ะ กับเนื้อผ้าด้านในออกด้านนอกสะบัดผ้าก่อนตากนะคะนำเสื้อผ้ามาตากโดยใช้ไม้แขวนเสื้อหรือที่หนีบนะคะ ส่วนขั้นตอนการจัดเก็บนะคะ ก็เมื่อผ้าแห้งนะคะ ก็ควรเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนหลักของการพับเสื้อผ้านะคะ หนึ่ง การพับเสื้อผ้าก็ควรพับอย่างเป็นระเบียบค่ะ สอง การพับเสื้อผ้านะคะ ก็ควรแยกประเภทออกจากกันนะคะ ไปเราก็มาดูวิธีการพับเสื้อแขนยาวนะคะพลิกด้านหลังของเสื้อ พับปลายเสื้อสองข้างนะคะ เข้าหากัน พับด้านหลังสองข้างนะคะ กึ่งกลางซ้ายขวานะคะ ทบกันประมาณ สองถึงสาม ครั้ง พลิกหน้านะคะขึ้นมาแล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นวิธีการพับกางเกงขาสั้นค่ะ กางเกงขาสั้นนี้ก็กางออกนะคะ พับซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายนะคะ พับส่วนปลายขึ้นมาหนึ่งทบนะคะ ส่วนปลายอีกหนึ่งทบนะคะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ การรีดเสื้อผ้านะคะ ก็ใช้กระบอกฉีดน้ำฉีดให้ทั่วนะคะ รีดบริเวณปกเสื้อ แขนเสื้อและลำตัวนะคะ จากนั้นก็ใส่ไม้แขวนเสื้อเก็บให้เรียบร้อยค่ะมาดูการใช้ทรัพยากรในการซักผ้านะคะ รวบรวมเสื้อผ้าให้ได้มากที่สุดก่อนซักนะคะ ปิดท่อน้ำก๊อกน้ำให้เรียบร้อยนะคะนำน้ำที่ใช้แล้วมารดน้ำต้นไม้นะคะ ประหยัดไฟจากการรีดนะคะ ไม่พรมน้ำจนชุ่มมากเกินไปนะคะ ควรรีดครั้งละหลายๆครั้งนะคะ เราก็ได้มาเรียนรู้หลักการดูแลเสื้อผ้าและการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพิดาก็มามอบสาระน่ารู้ให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย